บัดนี้ได้ละ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
โอ้ได้ละ
สวัสดีค่ะ
ครับเบิกทรัพย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเนาะค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ ให้กดแชร์กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ สิได้เงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วเบิกทรัพย์ได้เลขลับมา แต่ว่า บ่เสียถือ5,000บ่เสียเนาะเขาดังมา93จังไดเลขลับเพิ่นมา36แบบ
อืม
สามอันเพิ่นให้มาอัน633เพิ่นว่า
ครับ
เลขล่าง3663เพิ่นว่า เฮ้อข่อยคือซื้อ9339ข่อยว่าสิดึงไว้บักหลายจนได้ดึกเข้าป่าเมิดก็ยังว่า เลยว่า ซื้อไว้ก็น่าหาเพิ่นเด็กรับของเพิ่นมันแมนอีดีก็เลยได้5,000ได้บ่หลายเนาะค่ะงวดที่แล้วบาดนี้งวดนี้เพิ่นเลยให้มาอีก เลขลับมาทางพุ่นน่ะทางในพุ่นน่ะก็บ่อยากเว้าหลายเนาะเพราะว่า
ครับ
คุณแม่ผู้นี้เนาะเพิ่นเป็น สิว่าจังไดล่ะเพิ่นทำงานอยู่แถวนั่นล่ะเอาง่ายๆทำงานอยู่ทางในวงในวงในเนาะค่ะ
ครับครับครับเอาง่ายๆนะครับ ครับวงใน
จ้าจ้า
บาดนี้เพิ่นก็เลยได้ซ่องออกมา เพิ่นได้ซ่องมากับเบิกทรัพย์เนาะบ่ถามว่าจักบาท เพราะว่าซ่องของเพิ่นนั่น เพิ่นซื้อเอาผู้เดียวเพิ่นว่าปกตินะแม่น่ะซื้อเอาคนเดียวแม่บ่ได้ให้ไผเพิ่นว่าให้แต่ญาติพี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่ให้ผู้ใดเพิ่นเคยส่งให้เบิกทรัพย์ตั้งแต่งวดที่ออกมันออก83บ่
ครับ
บาดนี้งวดที่สองมันมาออกอีก83น่ะเพิ่นเคยโทรมาบอกกันนะบาดเบิกทรัพย์บ่เสียมันได้ออกอีหลีก็โดนเติบหันความว่าบ่เสียได้บ่ได้เอาเบอร์โทรไว้ ก็เลยว่าโอ้ยคันใดเลขลับก็โทรบอกอีกแน่เด้อว่าซั่นพอมีสายโทรเข้ามาอีหลีงวดที่แล้วนะเพิ่นได้โทรเข้ามา อธิษฐานไว้แล้วก็บอกทางช่องก็ออกอยู่ดอกว่าคัน ผู้เคยใหายเลขลับมากก็บอกในเด้อว่าสั่นบอกกล่าวเพิ่นไว้แต่โดนนั่นล่ะเพิ่นสิยินหรือจังไดบ่เพิ่นได้โทรมามันเลยเข้างวดนี้เพิ่นก็ ให้มาหางเดียวเท่านั้นเป็นเลขลับเลขซองเนาะค่ะ ออกมาทั้งในพุ่นล่ะทั้งในกรุงเทพพุ่นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่รอๆอันแถวๆนั่นล่ะ
อืม
<laughs> บ่อยากเว้าหลาย
ได้
ครับครับเอาเป็นที่เข้าใจกัน
ได้คู่เดียวติ
บ่ได้คู่เดียวเนาะบาดนี้เพิ่นก็
อืม
บอกความซื้อเนาะเพิ่นก็เลย ซื้อออกมาว่าซั่นดอกเพิ่นซื้อเลขออกมา บ่รู้ว่าก็บ่อยากบอกว่าซื้อมาแต่ไส
จ้า
ถามว่าเบิกทรัพย์ ฟันธงให้บ่เบิกทรัพย์ก็ได้น้ำเพิ่นมาอีกเที่ยหนึงเด้อค่ะ มาเว้าสู่ฟังแต่เลขเบิกทรัพย์นั้น ซื้อไว้หลายนั่นคือ950ของส่วนตัวเบิกทรัพย์แต่ว่าเลขลับน่ะมันมาอีกตัวหนึง เบิกทรัพย์เอามาแล้วนะฝันดีอยู่ ฝันดีแห้งเนาะค่ะฝัน มีแต่แนวใดแล้วก็ได้ใส่สุดขาวได้จำศีลบ่เอาเลขมาเสียง แล้วก็ได้ ได้ไปหมู่บ้านเมื่อคืนนี่จักไปหมู่บ้านใส่ ได้ไปคนหลายๆนะแหม่แล้วก็ฝันว่าเจ้าของนั่นถูกรางวัลแน่ ได้กินข้าวแน่เสียงมาหลายคืนนะเด้เนี่ย ก็เลยว่าเลขเพิ่นสีคือแต่ว่า ขันมันถือกงวดหนากะเบิกทรัพย์กะสิพยายามเอาน้ำเพิ่นมาปล่อยเพราะว่าเพิ่นแล้วแต่อารมณ์เพิ่นสิให้ ก็มีหลายอาจารย์อยู่แต่ว่ามีผู้นี้นะให้คือ แล้วก็มีพระอยู่หนองบัวลำพูส่งมาเดี๋ยวขอเบิ่งจักงวดก่อนเด้อพระอาจารย์ขันมันเขามันไดงวดหน้าทักมาใหม่เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์แล้วเฮาก็ เว้าบ่เป็นแล้วนะเว้าบ่เป็นเลยเอาเลือกเอาแต่เลขซองเลขที่เพิ่นส่งมาให้เบิกทรัพย์
ครับ
เว้าว่าตัวถือ5,000ได้กำไรอยู่900กว่าบาทนี่ล่ะซื้อเลขเบิดหลายกว่าหันเนาะ <laughs> ก็ได้หัวขวนกันบาทเลยเพิ่นก็ให้มาหางเดียวหันละ
อืมไว้
เบิกทรัพย์ก็เลยว่าเอา ล่องเบิงงวดนี่เนาะค่ะมีคนมาบนไว้แล้วเด้ ถ้าถูกประสันจะให้แม่เบิกทรัพย์1 ล้านบาทเพิ่นว่าป้าเจ้าสิมาให้กว่าหลายแต่เอาแม่เบิกทรัพย์ว่าสิไปสร้างกำแพงวัดเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้มาเนาะค่ะ เบิกทรัพย์ก็เลยว่าเอา สาธุขันเจ้าได้เจ้าก็อธิษฐานเองเด้ข่อยบ่ได้เว้าเด้สันดอกขันเจ้าได้อีหลีสิพาไปเลย สิพาไปถวายสร้างกำแพงเลยแล้วก็สิบวงสรวงเปิดโชคเปิดลาภเพราะว่า มีพระอาจารย์เพิ่นขอมาเมื่อนั้นไปงานบวชเพิ่นเลยขอ ว่าเป็นจังใดมาจังใดคือหายไปโดนแท้เพิ่นว่า คันถือเลขหลายงวดนี่มาสร้างกำแพงวัดให้ในเด้อเพิ่นละว่าแหม่ ก็รับปากเพิ่นแต่ว่าเงินว่าท่านมีอยู่ว่าซั่นเลขก็คือถือหน่อยแท้ซั่นดอก เอาเลขลับไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะมีหางเดียวโกโลโกโล
หางนะครับ
เป็นเลขซองนะคะแต่ว่า เพิ่นใดมา บ่อยากบอกที่มาแต่ว่าเพิ่นบอกก็เบิกทรัพย์เว้าหลอนคือหยังนี่เลขมาแต่ไสแต่ไส
ครับ
อย่าซื้อเด้อแม่อันได้เลขลับเลขซองมาเพิ่นว่าเบิกทรัพย์เอาน้ำอีแม่ดีละเพิ่นว่า เพิ่นเว้าหลอนคือหยังแต่เบิกทรัพย์เว้าหลอนคือเพิ่นบ่ได้นะคะมันสิเป็นพิษเป็นภัยน้ำเบิกทรัพย์จักสิเข้าสิรุดก็มาทาเบิ่งงวดนี่ว่าเบิกทรัพย์เอาออกช่องนะ
เอารอฟังวันที่ 1เนาะ
เออเอาเขียนไว้มื้อน่ะเพิ่นให้มาเนาะเขียนใส่ใส่ดอกไว้นี่เด้เขียนไว้อยู่เด้ นี่ เพิ่นที่แรกเพิ่นว่าอย่าให้ไผเด้อซื้อเอาเพิ่นว่างวดที่แล้วหั่นน่ะ
อ๋อนี่งวดที่ผ่านมา
มันก็เลยเขียนไว้นี่
633
ย่านหลงหัวก็เลยว่าอย่าปากเลย อันนี้งวดที่แล้ว
โอ้งวด
อืม
จ้าเลขเขาบ่
ย่านลงบอก
มันออก 36เนาะ
งาม
เลยเขียนไว้
ไปทุ่ม93หลายมันดังแล้วก็มัก93บ่มัก36แก๊กมิดเลยงวดที่แล้วน่ะนะได้5,000 นี่เพิ่นเขียนให้แต่ว่าอันนี้นี่งวดนี้ลองเบิ่งเนาะค่ะ
ครับอันนี้งวดที่ผ่านมาอ่ะ
คันแม่นเขาแล้วก็ให้
953 บ่เบิกทรัพย์
โทรบอกอีกแน่เด้อเห็นว่าก็ได้อย่าทิ่มกันกลางทางเด้อคันแม่นเด็กเขาก็ได้เนาะ
953 นะครับ 05
ตัวรอง653
ฝันดีอยู่ค่ะฝันดี เอาไปเสี่ยงแล้วฝันดี
ตัวที่เพิ่นให้มา953มันบ่ครับ
จ้าอันนี้กลับหัวให้ซื้อๆเด้
อ๋อครับ
653เบิกทรัพย์กลับให้เอง
653
แต่ว่าตูเพิ่นให้มา953ล่าง05เพิ่นว่า ทุ่มเบิดมีรถ05เพิ่นว่า
โอ้
ตัวล่างนี่บ่
แม่นเบิกทรัพย์ไป้ค้นหา
โอ ย
สุดยอดสุดยอด
ลอตเตอรี่ก่อนหมู่เลย
ได้ไปหาจับจองลอตเตอรี่ตัวนี้
บ่ได้จงเด้อ บาดนี้เสียงเลข05สิว่าให้ฟังซื้อลอตเตอรี่มาฝันว่าไปอันล่างเนื้อหมูลงหูลงหูหมองอันนั้นแหม่หมองอันอยู่ร้านพญานาคเบิกทรัพย์มันสิมีหูน้ำไหลน่ะ
ครับ
หูที่ว่าหูสีฟ้าน่ะน้ำไหลลงอัน
บ่เต็มจักเทื่อน่ะ
น้ำบ่หงน่ะ เออ บาดนี้ล่างลงแล้วไปเห็นทอง เป็นแหวนได้จับมาใส่นิ้วมือพอดีพอดีดีใจว่าเจ้าของได้ทองว่าซั่น
ปาดคือฝันดีแท้
โอ้ฝันดีครับ
กะว่า 15โอ้ยกะว่าแม่น05แล้วเนาะแหวนมันกลมๆเนาะเอามาใส่มือก็เลยมักพิเศษเลยนี่เพิ่นบอกให้ทุ่มเบิดมีเลยว่าซั่นนี่
แม่น
05เนี่ย
แหงมาฝันแหงใจขึ้นอย่าเคลื่อนอย่าเลื่อนไปใส่เด้อเหยียบไว้05ล่างเบิกทรัพย์ฟาดเลขล่างเลย เพราะว่าอันฝันน่ะอยู่ในหูแล้วมาตรงเลขที่เพิ่นส่งมาให้ฝันก่อนได้จังมาได้นี่แล้วก็
จ้ะ
มาเสี่ยงอีกกับฝันว่าได้แหวนอีก
ทุ่มหมด
อืม
เออแม่น
มีเลยเนาะชุดนี้เนาะ
มาตรงเลขมากอีก950หั่นนะ อันนี้คือเลขลับเนาะค่ะ แต่ว่าเลขมากเบิกทรัพย์เขาไปมากเก้าเพิ่นส่งมา
ครับ เลขลับ
เพิ่นส่งมาจ้ะ
เลขลับนะครับ
เลขรุด เลขรุดมาว่าง่ายเพราะปกติเรา
เลขลับเลขหลุด
บ่ให้ดอก เราซื้อเอง สุเทียเราซื้อเองมีแต่เราอ่อน เดี๋ยวตัวแล้วโทรบอกซื่อ
โอเคมาทางนี้นิดหน่อยนิ่งๆแป๊บหนึ่ง โอเคครับแคปหน้าจอนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
จ้ะได้แล้วเนาะ